ปราณจะทำยังไงเมื่อโดนชนเผ่ามายาตามล่า ปราณข้ามเวลามาที่อารยธรรมมายาค่ะ และช่วยนาเลีย หญิงสาวที่กำลังจะโดนจับไปบูชายัญนะคะ ทั้งสองคนหนีการตามล่าจนมาเจอกับเทพคาเมซอต เรื่องราวจะจบลงยังไง ติดตามได้ในกาลเวลาโคจรเปิดตำนานปริศนาค่ะ
บ้านปราณช่วงกลางวัน ปราณนั่งลงที่เก้าอี้ที่โต๊ะทำงานของพ่อ พลางหยิบหนังสือจากในกองบนโต๊ะขึ้นมาดูทีละเล่ม
โห พ่อมีหนังสือเยอะจริง เล่มนั้นก็น่าอ่าน เล่มนี้ก็น่าสนใจ อะ ว้าว นครมายา เล่มเนี้ยน่าสน
ปราณหันไปชูหนังสือให้รูปถ่ายของพ่อดู
ขออ่านหน่อยนะครับพ่อ
เอาเลยลูก
<laughs> ขอบคุณครับพ่อ อาณาจักรมายา อารยธรรมที่ถูกพิจารณาว่ารุ่งโรจน์ที่สุดในทวีปอเมริกา ก่อนการมาเยือนของชาวสเปน ย้อนกลับไปราว 1,800 ปีก่อนคริสตกาล อารยธรรมมายา เริ่มต้นตั้งถิ่นฐานขึ้นในดินแดนที่กลายมาเป็นอเมริกากลางและเม็กซิโกในปัจจุบัน โอ้โห ว้าว สุดยอด เยี่ยมเลย จุดสำคัญที่ทำให้อาณาจักรนี้ประสบความสำเร็จ หาใช่สิ่งปลูกสร้าง แต่คือการเกษตรที่มีประสิทธิภาพต่างหาก มันคือไร่ข้าวโพดที่เป็นอาหารหลักของผู้คนในยุคโบราณ โห ไร่ข้าวโพดสมัยก่อนกับสมัยนี้มันจะต่างกันไหมนะ หรือมันไม่ต่างเลย อ๋อ <laughs> พอพูดถึงข้าวโพดแล้วก็อยากกินข้าวโพดอบเนยเลย
เกิดลำแสงสีขาวกระพริบออกมาจากนาฬิกาของปราณ ปราณรีบหยิบขึ้นมาดูทันที
นครมายา สวยแล้ว มือลั่น เฮ้ยเฮ้ยพูดเล่นพูดเล่น อย่านะ คนหล่อยังไม่พร้อมเว้ย โดนอีกแล้ว
และปราณก็ได้ออกเดินทางอีกครั้ง
ติดตามรายการสนุกๆแบบนี้ได้นะคะ กับรายการกาลเวลาโคจรเปิดตำนานปริศนา EP 3 อาณาจักรมายาและการบูชายัญ ได้ที่เว็บไซต์ www.thaipbspodcast.com ค่ะ หรือฟังผ่านแอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast หรือ Podcast ในช่องทางต่างๆ ที่คุณกำลังรับฟังอยู่ค่ะ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมาย ติดตามกันได้กับ Podcast Review ค่ะ